สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาล วันนี้ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวขึ้นมานะคะ วันนี้เปิดหนังสือไปในหน้าที่ 40 นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยของรู้จักกลางคืน กลางคืนท้องฟ้ามืดมิด มองเห็นดวงจันทร์และดวงดาวส่องสว่าง เป็นช่วงเวลาที่เราอยู่ในบ้านและนอนหลับพักผ่อนนะคะ ฟังคำกลอนแล้วระบายสีภาพดวงจันทร์และดวงดาว ก่อนอื่นเด็กๆมาฟังคำกลอนก่อนนะคะ ดวงจันทร์ดวงดาว แวววาวบนฟ้า สีเหลืองนวลตา เวลากลางคืน ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพ ดวงจันทร์และดวงดาวนะคะ ให้เป็นสีอะไรคะ สีเหลืองใช่ไหมคะ เป็นสีเหลืองนั่นเอง เด็กๆหยิบสีเหลืองขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อเด็กๆเตรียมสีเหลืองมาแล้ว เด็กๆก็ระบายสีรูปภาพดวงจันทร์และดวงดาวให้สวยงามเลยค่ะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ ค่ะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนอ่านคัด A ถึง Z ขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้เปิดหนังสือไปในหน้าที่ 40 นะคะ เราจะเรียนกันในตัวอักษรตัว W ฝึกอ่านตามครู แล้วใช้นิ้วมือลากเส้นจากจุดตามทิศทางของลูกศรในตัว W และระบายสีรูปภาพ W เขียนแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆใช้ดินสอ ลากตามรอยปะ เวล ปลาวาฬ W เวล ปลาวาฬ จากนั้นให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ ตัว W ลงไปนะคะ ข้างล่าง ให้ครบทุกตัวเลยค่ะ เมื่อเด็กๆคัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบายสีรูปปลาวาฬให้สวยงามด้วยนะคะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งให้เด็กๆเตรียมใบงานกิจกรรมศิลปะ รูปภาพของเล่นและของใช้ขึ้นมาเลยนะคะ เขาให้เด็กๆระบายสีของเล่นด้วยสีแดง และระบายสีของใช้ด้วยสีเขียว ให้เด็กๆเตรียมสีขึ้นมาก่อน สีแดง สีเขียวนะคะ จากนั้นเราจะมาดูก่อนว่าของสิ่งไหนคือของเล่นหรือว่าของใช้ ในรูปภาพแรกเป็นรูปภาพอะไรคะ ตุ๊กตา ตุ๊กตาเป็นของเล่นหรือของใช้คะลูก ของเล่น ของเล่นจะต้องระบายด้วยสีอะไรคะ สีแดง เด็กๆนำสีแดงระบายในรูปภาพตุ๊กตาเลยค่ะ จากนั้น ในรูปภาพต่อไปเป็นรูปภาพรถบังคับก็เป็นสีแดงเป็นของเล่น ใช่ไหมคะ ระบายลงไปต่อไป หม้อ รูปภาพหม้อ หม้อเป็นของใช้หรือว่าของเล่นคะลูก เป็นของใช้ในครัวถูกต้อง ระบายสีด้วยสีเขียวนะคะ แก้วน้ำ แก้วน้ำเป็นของใช้หรือว่าของเล่นคะ ของใช้ ถูกต้องค่ะ ระบายด้วยสีเขียวลงไป เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ในรูปภาพจะมีของใช้และของเล่นอื่นๆอีกมากมาย เด็กๆลองไปฝึกทำกันดูนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆก็ส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ